สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม roblox อีกแล้วนะครับผมแบบนี้ชื่อว่าแบบยูทูบเบอร์จะมาลองซีนะครับผมไม่รู้ว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับผมแต่ผมเนี่ยชอบเกมนี้มากมากชอบแบบชอบชิบหายอะชอบชิบหายเลยนี่ที่เล่นเกมนี้ก็คือสายนี้เออก็ไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยบ้านกูบ้านกูไม่ที่บ้านกู บ้านกู บ้านกูไอ้เหี้ยบ้านกูไอ้เหี้ยบ้านกูไอ้เหี้ยบ้านกูไฮไลท์เลยไอ้เหี้ยบ้านกูนี่ง่ายๆครับเอาเนี่ยตอนนี้ผู้ตามผมเนี่ยประมาณห้าสิบสี่ล้านคนแล้วนะครับ เออเป็นเป็นเกมที่ดีมากเป็นเกมเนี่ยมันคือเกมเนี่ยเกมนี้ก็จริงๆนะครับทุกคนมันคือเกมจริงๆที่ทำโอ้ hello guys วันนี้ผมจะมาเจอกับฟิสเตอร์เบตอนนี้โอ้ตัวตัวโอ้โหนี่ครับเออเสร็จแล้วก็ก็ไปตัดต่อคลิปนี้อ่ะอย่างเช่นอ่ะแล้วก็ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บก็ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บครับยังไงผมอืมมาอัปโหลดสามล้านเอาเอาเอาขอโทษครับพี่ไอ้หกสิบเจ็ดตกหกสิบล้านคนไม่เทียบแล้วแม่งดังกว่าพี่แป้งกี่เท่าวะอ่ะมันก็มีกิจกรรมซื้อนี้พวกนี้ด้วยนะซื้อกล้องไหมหรือซื้อนี้เอาเอาสองจุดหกไหมโอเคเอาสองจุดหกเลยประมาณห้าแสนไม่พอไม่พอไอ้ไอ้เอาหนึ่งจุดเอาหนึ่งจุดสองอันหนึ่งจุดสองอันบายไปเลยโอเคไม่ต้องดูคุณภาพเพราะมันไม่ใช่เรื่องความจริงใช่มันไม่ใช่เรื่องของความเป็นจริงแล้วก็นี่แล้วก็เอา ลบอันนี้ออกโอเค แล้วก็อันนี้เข้ามา โอเค โอเค ไม่กี่อันก็ได้อะ เรียกเคียงทางที่เมื่อผมว่าแฟนมีชู้แต่ผมตัดต่อคลิป เออเฮีย บอย อ่ะหนึ่งล้านนะกูไปซื้อต่อ เอาเป็น สามสามจุดหนึ่ง นี่แหละที่ผมชอบ ไปเลยมือของฉัน ไปเลยมือของฉันเย้ แปดสิบล้านนะครับผมจะร้อยล้านแล้วเกิดกันรุ่นพิมพ์พายแล้วไปเหี้ย แปดสิบห้าล้าน มาเลย หนึ่งร้อยล้านร้อยล้านไป ร้อยล้านถึงไหม ถึง แฟนก็ไม่ชู้คือทำอะ เออเม็ดกู โอเค ไปแล้ว หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยล้าน subscriber ถึงแล้วยังหนึ่งร้อยมีแพ็คแปลกๆเข้ามา นี่เอา yes ร้อยล้าน sub yes อยากได้มากเลยในชีวิตจริงเนี่ยเอ้ยเครียดทำไมก็ไม่งุ่งไม่งุ่งไอ้เหี้ย นี่ อู้อยากได้มาก เหี้ย come on bro come on bro ลืมอัดคลิปอีกโอ้หนึ่งร้อยล้านกูลืมอัดคลิปร้อยเจ็ดล้านแล้วเหรอ มาตัดต่อ แล้วก็ Premiere Pro ไอ้เหี้ย เดี๋ยวจะได้กดโอขาพ่อมึงอะ โอ้ยเหี้ยไม่เป็นไรโอเค อัปโหลดตกลงไม่ต้องลงอะมันเดี๋ยวมันก็เอาให้อยู่ดี มา คือทำ หน้า thumbnail ถึงแม้มันจะไม่มี อะไรอะไรเกี่ยวกับในคลิปเลยแต่กูน่งงอะไรกูหน้าด้าน ไอ้เหี้ยไอ้หน้าด้านไม่มึงสิหน้าด้านไม่มึงหน้าด้าน ไม่มึงอะหน้าด้านไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์กูว่าไปซื้อใหม่ดีกว่า ใช้ไม่ค่อยดีอย่างเลยเนี่ย ก็ไปตามกูร้อยล้านละซื้ออะไรดีวะ ไม่มีสองแล้ว อุ้ยเกือบเต็มเลย โอ้โหคิดก็กี่อันเนี่ยสองไข่แป๊บเดียวถึง เออทำไมก็ไม่ไปไป ทำไมก็ไม่ช้าขนาดนี้เออ ทำไมก็ไม่ช้าขนาดนี้ไม่ กูยังไม่ได้เลยโอ้ยปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อนนะไอ้เหี้ย เอ้ยไอ้พวกไกส์วันนี้ผมจะมา มัมนำนำ yes yes skibidi dop นีบนีบ skibidi dop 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 yes yes skibidi dop นีบนีโบ มา ไป ร้อยยี่สิบห้าล้านละ มา ต่อบ้านไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยหรอก อืม อะไรของอะไรที่มันเกี่ยวกับบ้านดิ ไอ้เหี้ยเป็นคนกลุ่มหมูฟังศพ ไอ้เหี้ย ไม่เกี่ยวในบ้านกูอะ ช่างมันจะไป ไปตามกู ใกล้แล้ว ใกล้ ใกล้แล้วอีกนิดเดียว ถึงสองร้อยล้านแล้ว ว้าว กูก็ ชิบหายละไอ้ฮังโกกัสวันนี้ผมจะมารีวิว ห้องที่ผมไว้ซื้อของนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม ทั้งหมด เอ้าฮัลโหลไกส์วันนี้ผมจะมา เว้งเว้งสุดชีวิต ในเร็วนี้ผมจะมาเล่นเกมผีให้ทุกคนฝึกดูนะ ไอ้สัตว์ เออ ไอ้เหี้ยเด็กเว้นบ้านกู เด็กเว้นบ้านกูนี่โอ้โหเว้นเว้นเว้นทั้งวันไหนไอ้เหี้ยก็ไม่ได้นอน เว้นเว้นเว้นทั้งวัน กูก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมมันเว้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 นทั้งวันกูไม่รู้ มา We very very Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The government to here. The world is to here. สิ่งสี่ไว้งานผมผมหยุดเกมนี้นะ นะ เล่นต่อ โอเค มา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  เออเสียงน้ำไกลเกินไปอ่ะสักถ้าเกิดจบขึ้นถ้าเกิดตัดคลิปนี้เสร็จผมเอาเลยนะ ผมถ้าเกิดผมตัดคลิปนี้เสร็จผมหยุดที่ตายที่นั่นขี้เกียจ เทียวะ มาวันนี้ก็ เฮ้ยไอ้เหี้ยเนี่ย เดี๋ยวคอมกู เออ What the fuck คอมกู คอมกูไอ้เหี้ย วันนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่ากูขี้เกียจ ขี้เกียจด้วยแล้วก็ขี้เกียจ แล้วก็ต้องไปทำอะไรต่างๆกูยังไม่ทำการบ้านไอ้เหี้ย เออผมยังไม่จบนะครับ ไอ้เหี้ยเหี้ยชิบหายอะวันอาทิตย์ด้วยไอ้เหี้ย